ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเอกสารเกี่ยวกับการจัดการที่น่าสนใจมากอยู่ตรงหน้าเลย หัวข้อหลักที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ Six Sigma ครับ
ค่ะ เป็นคำที่ได้ยินกันบ่อยนะคะ
ใช่ครับ เราจะมาทำความเข้าใจกันให้ลึกเลยว่า เอ๊ะ มันคืออะไร ทำไมมันสำคัญ แล้วมันต่างจากแนวคิดการจัดการคุณภาพแบบเดิมๆที่เราเคยรู้จักกันยังไงบ้าง
ค่ะ
เอาละครับ เรามาเริ่มลงรายละเอียดกันเลยดีกว่า ผมว่าเรื่องนี้มีอะไรมากกว่าแค่ชื่อเท่ๆ แน่
เห็นด้วยเลยค่ะ Six Sigma นี่ไม่ใช่แค่ศัพท์เทคนิคเก๋ๆนะคะ แต่มันเป็นทั้งปรัชญา และก็เป็นระบบการจัดการที่ค่อนข้างครอบคลุมเลย
ๆ ระบบการจัดการ
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักคือมุ่งสู่ความเป็นเลิศในการทำธุรกิจ แล้วที่สำคัญคือมันมีโครงสร้าง มีหลักการ มีเครื่องมือที่ชัดเจนมากๆค่ะ เพื่อจะขับเคลื่อนการปรับปรุงไปสู่เป้าหมายนั้น
น่าสนใจครับ งั้นคำถามแรกเลย อะไรคือหัวใจหรือแบบว่าแก่นแท้ของ Six Sigma จริง ๆ ครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นวิธีการบริหารที่เน้นความฉลาดในการทำงาน
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้ความสำคัญกับลูกค้ามาก ๆ เป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็ใช้ข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆ มาช่วยตัดสินใจ เพื่อปรับปรุงให้มันดีขึ้น
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจหลักๆ ของมันเลยคือ เป็นการเปลี่ยนมุมมอง จากที่เคยทำงานตามๆกันมา หรือแบบว่าใช้ความรู้สึกนำมาเป็นการบริหารที่ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางจริง
อ๋อ ลูกค้าเป็นศูนย์กลาง
ๆ ค่ะ แล้วก็ใช้ข้อมูลที่วัดผลได้เนี่ย เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางในการปรับปรุงกระบวนการต่างๆ ค่ะ
ในเอกสารก็ระบุเป้าหมายหลักๆ ไว้ชัดเจนเลยนะครับ
อืม
มี 3 อย่าง คือ 1. เพิ่มความพึงพอใจลูกค้าให้มากที่สุด
ค่ะ
2. ลดเวลาในกระบวนการ หรือที่เรียกว่า Cycle Time ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลด Cycle Time
และ 3 ก็คือ ลดข้อบกพร่องหรือ defects ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
น้อยที่สุดเลยค่ะ
ทีนี้ไอ้ประเด็นเรื่องการให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับแรกเนี่ย อยากให้ขยายความนิดนึงครับว่า ในบริบทของ Six Sigma เนี่ยมันลึกซึ้งแค่ไหน มันต่างจากการดูแลลูกค้าทั่วไปยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ มันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการบริการลูกค้ายิ้มแย้มแจ่มใสเท่านั้นนะคะ แต่มันคือปรัชญาที่ต้องฝังรากลึกไปถึงผู้บริหารระดับสูงสุดเลย
ถึงระดับบนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นความมุ่งมั่นจริง ๆ จัง ๆ เลยที่จะสร้างความเป็นเลิศในทุกมิติ โดยมองผ่านสายตาของลูกค้าเสมอ คือไม่ใช่แค่คำพูดสวย ๆ นะคะ แต่ต้องสะท้อนออกมาในการปรับปรุงกระบวนการทำงานภายในทั้งหมด
อืม
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การตัดสินใจต่าง ๆ เนี่ยต้องอิงจากการวัดผลที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ ไม่ใช่แค่ความรู้สึก หรือว่าสัญชาตญาณหรือประสบการณ์ส่วนตัวของผู้บริหารเท่านั้น
ฟังดูเหมือนเป็นการปฏิวัติแนวคิดเรื่องคุณภาพเหมือนกันนะครับ จากเดิมที่อาจจะเน้นตรวจหาของเสียตอนท้าย มาเป็นการสร้างกระบวนการที่ไม่ให้เกิดของเสียเลยตั้งแต่แรก
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการออกแบบและบริหารจัดการทุกส่วนขององค์กรเลยนะคะ ให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้า ตลาด แล้วก็เทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปเร็วมากๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ
ผลลัพธ์สุดท้ายก็ไม่ใช่แค่ลูกค้า happy นะคะ แต่ยังรวมถึงพนักงานที่ทำงานแล้วมีความสุขขึ้น รู้สึกว่างานมัน work ขึ้น แล้วก็แน่นอน ผู้ถือหุ้นก็ได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นด้วย
ครับผม
ส่วนเป้าหมายสูงสุดที่ Six Sigma ตั้งไว้เนี่ย คือการมุ่งสู่จุดที่เรียกว่าใกล้เคียงความสมบูรณ์แบบ ตัวเลข 99.9997%ที่เราอาจจะเคยเห็นกัน
โอ้โห ตัวเลขนี้ดังมาก
ใช่ค่ะ มันคือเป้าหมายทางสถิติที่หมายความว่าใน 1 ล้านโอกาสที่จะเกิดข้อบกพร่องเนี่ย เรายอมให้มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้แค่ 3.4 ครั้งเท่านั้นเองค่ะ
โห 99.9997%หรือ 3.4 ครั้งในล้านครั้งนี่มันแทบจะ perfect จริง ๆ นะครับ ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ท้าทายมาก
ใช่ค่ะ ท้าทายมาก
ๆ แล้วอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้ Six Sigma มันต่าง หรือดูใหม่กว่าโปรแกรมพัฒนาคุณภาพอื่น ๆ ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วครับ ในเอกสารเห็นบอกว่ามี 3 ข้อหลัก
ค่ะ ใช่ค่ะ มีลักษณะเด่นอยู่ 3 ประการที่ทำให้ Six Sigma ไม่เหมือนกับความพยายามปรับปรุงคุณภาพในอดีตทั่ว ๆ ไปค่ะ
ข้อแรกเลยคือการมุ่งเน้นที่ลูกค้าอย่างแท้จริง ในเอกสารถึงกับใช้คำว่า almost an obsession เกือบจะเป็นความหลงใหลเลย อันนี้หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าการทำความเข้าใจ ความต้องการ ความคาดหวัง หรือแม้กระทั่งปัญหาที่ซ่อนอยู่ของลูกค้าภายนอกองค์กรนะคะ กลายเป็นแรงขับเคลื่อนหลักเลย เป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆ ความพยายามในการปรับปรุง
ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป
ไม่ใช่แค่ทำตามข้อกำหนดภายในหรือทำตามคู่แข่ง แต่เป็นการฟังเสียงลูกค้าจริง ๆ อย่างลึกซึ้ง แล้วก็นำมาปรับปรุงกระบวนการของเราค่ะ
เข้าใจครับ ข้อที่ 2 คือ โครงการ Six Sigma เนี่ย ต้องสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนที่สำคัญได้ หรือ Major ROI ไม่ใช่แค่ทำแล้ว เออ รู้สึกดี แต่ต้องวัดผลเป็นตัวเลขได้ว่ามันคุ้มค่าจริง ๆ ในทางธุรกิจ
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ต่างชัดเจนเลย โปรแกรมคุณภาพในอดีตหลาย ๆ ครั้งถูกมองว่าเป็นต้นทุนขององค์กรนะคะ
อ่าฮะ
แต่ Six Sigma เนี่ยถูกวางกรอบให้เป็นการลงทุนที่ต้องวัดผลตอบแทนได้จริง ทำให้มันเชื่อมโยงกับเป้าหมายทางธุรกิจโดยตรง ผู้บริหารก็เลยให้ความสำคัญแล้วก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ
และข้อที่ 3 อันเนี้ยแหละครับที่ผมว่าน่าสนใจเป็นพิเศษเลย คือ Six Sigma มันเปลี่ยนวิธีการทำงานของผู้บริหารไปเลย
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ดูจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง วัฒนธรรมองค์กรเลยนะครับ มันเปลี่ยนไปทางไหนครับ
อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ค่ะ ในมุมของระบบการจัดการเนี่ย Six Sigma ไม่ใช่แค่โครงการที่ทำแล้วก็เลิกไปนะคะ แต่มันฝังตัวเข้าไปในวิธีบริหารจัดการธุรกิจเลย
เอา ฝังเข้าไปเลย
ค่ะ ผู้บริหารเนี่ยไม่ได้แค่มอบหมายโครงการแล้วก็นั่งรอรายงานนะคะ แต่จะมีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการติดตามผลลัพธ์ ความคืบหน้าความสำเร็จของโครงการอย่างใกล้ชิดแล้วก็สม่ำเสมอด้วย
ต้องตามติด
ใช่ค่ะ พวกเขาต้องใช้ข้อมูลที่ได้จากการวัดผลของ Six Sigma มาเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ แล้วก็ใช้นำทิศทางขององค์กรเลยค่ะ
อ๋อ หมายความว่าผู้บริหารต้องลงมาคลุกคลีกับข้อมูลจริง ๆ ต้องเข้าใจกระบวนการวัดผล แล้วก็ใช้มันเป็นเครื่องมือบริหารจริง ๆ สินะครับ ไม่ใช่แค่สั่งจากข้างบนลงมา
ใช่เลยค่ะ ระบบนี้มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ หรือ accountability อย่างชัดเจนเลย คือผู้บริหารต้องรับผิดชอบโดยตรงต่อตัวเลขที่วัดได้จริง ไม่ใช่แค่บอกว่าพยายามแล้ว
อืม ต้องรับผิดชอบตัวเลข
ค่ะ แล้วก็ต้องมีการทบทวนความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องหรือ ongoing reviews เป็นประจำ ทำให้ Six Sigma กลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้บริหารนำพาองค์กรอย่างมีทิศทาง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น มันสอดคล้องกับแนวคิดที่ว่าทำงานอย่างฉลาดไม่ใช่แค่ทำงานหนักในระดับบริหารจริง ๆ ค่ะ
กรีกซิกมาเนี่ยครับ มันมีความหมายว่าอะไรในบริบทนี้ แล้วมันเกี่ยวกับการวัดผลยังไงครับ
คำว่าซิกมานะคะ มาจากตัวอักษรกรีกค่ะ ในทางสถิติเนี่ยมันคือหน่วยวัดของส่วนแบ่งเบนมาตรฐานหรือ standard deviation
ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน
ค่ะ ซึ่งใช้อธิบายว่าข้อมูลในชุดข้อมูล 11 หรือว่าผลลัพธ์จากกระบวนการทำงาน 11 เนี่ย มันมีการกระจายตัวหรือความผันแปรมากน้อยแค่ไหนจากค่าเฉลี่ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถ้าค่าซิกมาสูงก็แปลว่า ข้อมูลมันก่อกลุ่มกันดี ความผันแปรน้อย กระบวนการสม่ำเสมอ แต่ถ้าค่าซิกมาต่ำก็แปลว่าข้อมูลมันกระจายตัวมาก ผันแปรสูง กระบวนการไม่แน่นอน อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การที่กระบวนการมีความผันแปรน้อย หรือมีความสม่ำเสมอสูง คือค่าซิกมาสูงเนี่ย โดยทั่วไปแล้วมันหมายถึงคุณภาพที่ดีกว่า แล้วก็คาดการณ์ผลลัพธ์ได้แม่นยำกว่า
อ่าฮะ
การวัดผลในระดับซิกมาก็เลยเป็นวิธีที่ช่วยให้เราเข้าใจได้อย่างเป็นรูปธรรมเลยค่ะว่า กระบวนการของเราทำงานได้ดีแค่ไหน มีความสม่ำเสมอแค่ไหน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย หรือเทียบกับความต้องการของลูกค้า
นั่นก็นำมาสู่คำศัพท์อีกคำที่อยู่ในเอกสาร คือ CTQs หรือ Critical to Quality คำนี้คืออะไรครับ แล้วมันเกี่ยวข้องกับ Sigma ยังไง
CTQs นะคะ ย่อมาจาก Critical to Quality แปลตรงๆก็คือสิ่งที่สำคัญยิ่งยวดต่อคุณภาพ
สำคัญยิ่งยวด
ค่ะ แต่มันสำคัญในมุมมองของใคร คำตอบคือในมุมมองของลูกค้าค่ะ CTQs คือคุณลักษณะหรือข้อกำหนดเฉพาะของสินค้าหรือบริการ ที่ลูกค้ามองว่าสำคัญที่สุด แล้วก็เป็นตัวตัดสินความพึงพอใจของเขา
อ๋อ สิ่งที่ลูกค้าแคร์
ใช่ค่ะ การวัดผลระดับ Sigma ก็เลยต้องเชื่อมโยงกับ CTQs เหล่านี้เสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าเรากำลังวัดและปรับปรุงในสิ่งที่ลูกค้าให้ความสำคัญจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าสนเรื่องอะไร CTQs แล้วค่อยใช้ Sigma มาวัดว่ากระบวนการของเราตอบสนองเรื่องนั้นๆ ได้ดีแค่ไหน สม่ำเสมอแค่ไหน
ถูกต้องค่ะ การวัดผลแบบ Six Sigma ที่เชื่อมโยงกับ CTQs เนี่ยมีประโยชน์สำคัญ 2 อย่างเลยนะคะ 1 คือทำให้เรามุ่งเน้นความพยายามในการวัดและปรับปรุงไปที่ลูกค้าตัวจริงที่จ่ายเงินให้เรา ไม่ใช่แค่ทำตามมาตรฐานภายในองค์กร
ครับผม
และ 2 คือมันสร้างมาตราวัดที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ที่สามารถใช้วัดแล้วก็เปรียบเทียบประสิทธิภาพของกระบวนการต่างๆ ที่อาจจะดูแตกต่างกันมากๆได้ทำให้ผู้บริหารเห็นภาพรวม แล้วก็จัดลำดับความสำคัญในการปรับปรุงได้ดีขึ้นค่ะ
แล้วถ้ากระบวนการของเรามันทำไม่ได้ตาม CTQs ล่ะครับ ผลกระทบคืออะไร
เมื่อไหร่ก็ตามที่ผลลัพธ์ของกระบวนการมันเบี่ยงเบนไปจากสิ่งที่ลูกค้าคาดหวัง หรือ CTQs นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้อบกพร่องหรือ defects ค่ะ
Defects
ค่ะ ข้อบกพร่องพวกนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางสถิตินะคะ แต่มันคือประสบการณ์ที่ไม่ดีของลูกค้า ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ปัญหาต่างๆ เช่น ข้อร้องเรียน การส่งคืนสินค้า การต้องทำงานซ้ำซ้อนเพื่อแก้ไข
อืม
และแน่นอนค่ะ ต้นทุนที่เพิ่มขึ้น ทั้งต้นทุนที่จับต้องได้ อย่างเช่น ค่าวัตถุดิบ ค่าแรงในการแก้ไข แล้วก็ต้นทุนที่จับต้องไม่ได้ เช่น เวลาที่เสียไป โอกาสทางธุรกิจที่สูญเสียไปค่ะ
ฟังดูผลกระทบมันเยอะกว่าที่คิดนะครับเนี่ย
สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะน่ากลัวกว่านั้นคือ ผลกระทบมันไม่ได้หยุดแค่นั้นน่ะสิคะ
ยังมีอีกเหรอครับ
ค่ะ ลูกค้าที่ไม่พอใจจากข้อบกพร่องเนี่ย ไม่ใช่แค่เขาเลิกซื้อสินค้าหรือบริการของเรานะคะ แต่พวกเขามีแนวโน้มที่จะบอกต่อประสบการณ์แย่ๆนั้นให้กับคนอื่นฟังด้วย
โอ้โห ปากต่อปาก
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นครอบครัว หรือเดี๋ยวนี้ก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียเลย ซึ่งมันสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียง แล้วก็ภาพลักษณ์ของแบรนด์ได้รุนแรง แล้วก็กว้างขวางกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ
จริงด้วยครับ อันนี้น่ากลัวมาก
การกู้คืนความเชื่อมั่นหลังจากเกิดเรื่องแบบนี้ เป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ใช้ต้นทุนสูงมาก เป้าหมายของลด defects ใน Six Sigma ก็เลยไม่ใช่แค่การลดต้นทุน แต่เป็นการปกป้องชื่อเสียง แล้วก็สร้างความภักดีของลูกค้าในระยะยาวด้วยค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าทำไมการลดข้อบกพร่องถึงเป็นหัวใจสำคัญขนาดนี้ ทีนี้กลับมาที่มุมมองของ Six Sigma ในฐานะระบบการจัดการอีกครั้งนะครับ มีประเด็นหนึ่งในเอกสารที่ผมว่าน่าสนใจมาก เขาบอกว่า Six Sigma เนี่ยไม่ได้ถูกขับเคลื่อนจากบนลงล่างโดยผู้บริหารระดับสูงอย่างเดียว หรือจากระดับกลางอย่างเดียว แต่
ค่ะ
จุดเปลี่ยนสำคัญคือแนวคิดการแก้ปัญหาการค้นพบ หรือการปรับปรุงต่างๆ เนี่ย มันมักจะเกิดจากแนวหน้าหรือ front line ขององค์กรเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นอีกแง่มุมที่สะท้อนความแตกต่างของ Six Sigma นะคะ
อันนี้หมายความว่า Six Sigma ส่งเสริมให้พนักงานที่ทำงานใกล้ชิดกับลูกค้า หรือใกล้ชิดกับกระบวนการโดยตรงเนี่ย มีบทบาทในการปรับปรุงมากขึ้นหรือเปล่าครับ เหมือนเป็นการแบบว่ากระจายอำนาจลงไป
ถูกต้องเลยค่ะ องค์กรที่ใช้ Six Sigma อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ มักจะพยายามสร้างวัฒนธรรม แล้วก็โครงสร้างที่เอื้อให้พนักงานระดับปฏิบัติการ หรือคนที่อยู่หน้างานเนี่ยสามารถระบุปัญหา เสนอแนวทางแก้ไข แล้วก็มีส่วนร่วมในโครงการปรับปรุงได้อย่างเต็มที่เลย
ให้เขามีส่วนร่วมเต็มที่
ค่ะ มีการให้เครื่องมือ ให้ทักษะ แล้วก็ในบางกรณีก็มอบอำนาจในการตัดสินใจบางอย่างให้กับพวกเขาด้วย เพราะเชื่อว่าคนที่คลุกคลีกับงานโดยตรง คือคนที่เข้าใจปัญหาและความต้องการที่แท้จริงได้ดีที่สุดค่ะ
น่าสนใจมากครับ ไม่ใช่ระบบที่สั่งการจากบนลงล่างอย่างเดียว แต่เป็นการผสมผสานพลังจากทั้งสองทางเลย
สรุปได้เลยค่ะว่า Six Sigma เป็นระบบที่พยายามผสานความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง และมีวิสัยทัศน์จากระดับบริหาร เข้ากับพลังงานและความคิดริเริ่มจากระดับปฏิบัติการหรือ grassroots energy and involvement อย่างลงตัว
อืม ลงตัว
มันต้องการทั้งทิศทางที่ชัดเจนจากผู้นำและการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันจากพนักงานทุกคนค่ะ
แล้วพนักงานระดับปฏิบัติการล่ะครับ เขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการเข้ามามีส่วนร่วมในระบบนี้บ้าง นอกเหนือจากช่วยองค์กร
ประโยชน์สำหรับพนักงานก็มีหลายด้านเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ พวกเขาจะมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น เกี่ยวกับความต้องการของลูกค้า แล้วก็ผลกระทบของงานที่ตัวเองทำต่อลูกค้าด้วย
เข้าใจลูกค้ามากขึ้น
ใช่ค่ะ 2 คือ มีกระบวนการทำงานที่ชัดเจนขึ้น ลดความสับสน ลดความผิดพลาด 3 คือ มีตัวชี้วัดผลการปฏิบัติงานหรือ Metrics ที่มีความหมายแล้วก็เชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ขององค์กร
มีตัววัดผลที่ชัดเจน
4 คือได้รับการฝึกอบรม แล้วก็มีเครื่องมือในการวิเคราะห์และแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพทำให้พวกเขาสามารถทำงานได้แบบว่าชาญฉลาดขึ้น ลดความสูญเปล่า ลดความวุ่นวายในงานประจำลง
ดีเลยครับ
และที่สำคัญนะคะบ่อยครั้ง มันสร้างความรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ความพึงพอใจในงานที่ทำมากขึ้น เพราะเขาเห็นผลลัพธ์ของการปรับปรุงอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่win-win ทั้งองค์กรทั้งพนักงานเลยนะครับ ในเอกสารยังพูดถึง 6 แกนหลัก หรือ 6 themes ที่เป็นเหมือนเสาหลักของ Six Sigma ด้วย อยากให้ช่วยไล่เลียงแล้วก็ขยายความแต่ละแกนสักหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ 6 แกนหลักนี้เป็นเหมือนคุณลักษณะหรือหลักการพื้นฐานที่ขับเคลื่อน Six Sigma ทั้งหมดนะคะ
ครับ แกนแรกการมุ่งเน้นที่ลูกค้าอย่างแท้จริง genuine focus on the customer อันนี้เราคุยกันไปพอสมควรแล้วว่าเป็นหัวใจหลัก
ใช่ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเลย
แกนที่ 2 การจัดการที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและข้อเท็จจริง
Data and Fact Driven Management อันนี้ก็ชัดเจนว่าต้องใช้ตัวเลขการวัดผลมานำทาง
ถูกต้องค่ะ เป็นการเปลี่ยนจากการบริหารด้วยความรู้สึกหรือสัญชาตญาณมาเป็นการบริหารด้วยหลักฐานที่จับต้องได้ ซึ่งมันก็จะท้าทายสมมุติฐานเดิมๆ แล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นค่ะ
แกนที่ 3 กระบวนการคือหัวใจสำคัญ Processes are where the action is อันนี้หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าถ้าเราอยากจะปรับปรุงผลลัพธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพ ต้นทุนหรือว่าเวลา เราต้องมุ่งเน้นไปที่การทำความเข้าใจ แล้วก็ปรับปรุงกระบวนการที่สร้างผลลัพธ์นั้นๆขึ้นมา
โฟกัสที่กระบวนการ
ใช่ค่ะ Six Sigma เชื่อว่าปัญหาหรือข้อบกพร่องส่วนใหญ่เนี่ย มักจะเกิดจากความบกพร่องในตัวกระบวนการเอง ไม่ใช่จากตัวบุคคลเพียงอย่างเดียว ดังนั้นการปรับปรุงที่ยั่งยืนจริง ๆ จึงต้องแก้ที่ระบบหรือกระบวนการทำงานค่ะ
เข้าใจครับ แก้ที่ต้นเหตุคือกระบวนการนั่นเอง แกนที่ 4 การจัดการเชิงรุก proactive management
แกนนี้จะเน้นการป้องกันมากกว่าการแก้ไขค่ะ
ป้องกันดีกว่าแก้
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือการใช้ข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์เพื่อคาดการณ์ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็หาทางป้องกันหรือลดผลกระทบตั้งแต่เนิ่นๆ แทนที่จะรอให้เกิดปัญหาขึ้นก่อน แล้วค่อยตามแก้ไข ซึ่งปกติมันจะเสียทั้งเงินเสียทั้งแรงมากกว่าเยอะเลยค่ะ
ครับผม แกนที่ 5 การทำงานร่วมกันอย่างไร้ขอบเขต boundaryless collaboration อันนี้ฟังดูน่าสนใจนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการทลายกำแพง หรือที่ชอบเรียกกันว่าไซโลสที่มักจะกั้นระหว่างแผนกฝ่ายหรือหน่วยงานต่างๆ ในองค์กรนะคะ
ทลายไซโล
ค่ะ Six Sigma ตระหนักดีว่ากระบวนการทางธุรกิจส่วนใหญ่ มันต้องไหลผ่านหลายหน่วยงานเลย การปรับปรุงให้ได้ผลดีที่สุด ก็เลยต้องการความร่วมมืออย่างใกล้ชิด การแบ่งปันข้อมูล แล้วก็การมองเห็นเป้าหมายเดียวกัน
ทุกคนมองเป้าเดียวกัน
ใช่ค่ะ โดยไม่ยึดติดว่านี่งานฉัน นี่งานเธอ แต่เป็นการทำงานเพื่อเป้าหมายร่วมกันขององค์กรและลูกค้าค่ะ
และแกนสุดท้ายแกนที่ 6 การมุ่งสู่ความสมบูรณ์แบบ แต่ยอมรับความล้มเหลวได้ Drive for perfection tolerant failure ข้อนี้ดูเหมือนจะขัดแย้งกันนิด ๆ นะครับ จะมุ่งสู่ความสมบูรณ์แบบ แต่ก็ยอมให้ล้มเหลวได้เนี่ย
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยค่ะ แต่มันไม่ได้ขัดแย้งกันอย่างที่คิดนะคะ จริง ๆ แล้วมันส่งเสริมกันค่ะ
อ๋อเหรอครับ ยังไงครับ
การมุ่งสู่ความสมบูรณ์แบบ drive for perfection ก็คือการตั้งเป้าหมายที่สูงมาก ๆ ท้าทายอย่างเช่น 3.4 DPMO ที่เราคุยกัน แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนิ่ง
ตั้งเป้าสูงไว้ก่อน
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันการที่เราจะไปถึงเป้าหมายที่สูงขนาดนั้นได้เนี่ย มันต้องอาศัยการทดลอง การลองผิดลองถูก การค้นหาวิธีการใหม่ๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีความล้มเหลวเกิดขึ้นบ้างระหว่างทาง
อ่าฮะ ต้องมีพลาดบ้าง
การยอมรับความล้มเหลวในที่นี้ก็เลยหมายถึงการสร้างวัฒนธรรมที่มองว่าความผิดพลาดหรือความล้มเหลวในการทดลองเนี่ยเป็นโอกาสในการเรียนรู้ค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่น่าอายหรือต้องถูกลงโทษ
มองเป็นบทเรียน
ใช่ค่ะ ถ้าองค์กรไม่ยอมรับความล้มเหลวในการทดลองเลย พนักงานก็จะไม่กล้าคิดนอกกรอบ ไม่กล้าเสนอไอเดียใหม่ๆ แล้วการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศมันก็จะหยุดชะงักได้ ดังนั้นมันคือการสร้างสมดุลระหว่างเป้าหมายที่สูงส่ง กับการเปิดพื้นที่ให้เกิดการเรียนรู้และนวัตกรรมผ่านการทดลองนั่นเองค่ะ
เข้าใจลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับ เป็นการสร้างสมดุลที่สำคัญมาก ๆ เลย และถ้าองค์กรสักแห่งฟังแล้วสนใจ อยากจะเริ่มนำ Six Sigma ไปปรับใช้บ้างล่ะครับ มีแนวทางในการเริ่มต้นยังไงบ้างครับ ในเอกสารพูดถึง 3 แนวทางหรือ on ramp สั้น
ค่ะ โดยทั่วไปแล้วการนำ Six Sigma ไปใช้ในองค์กรก็สามารถเริ่มต้นได้หลายรูปแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาด ความพร้อม แล้วก็เป้าหมายเชิงกลยุทธ์ขององค์กรนั้นๆ ซึ่งมักจะแบ่งเป็น 3 แนวทางหลักๆ หรือที่เรียกว่า on ramp ค่ะ
แนวทางแรกคือการเปลี่ยนแปลงทั้งองค์กร Business Transformation อันนี้น่าจะเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่ที่สุดเลย ใช้ Six Sigma เป็นแกนหลักในการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมและวิธีการทำงานทั้งหมด
ใช่เลยค่ะ แนวทางนี้มักจะต้องได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากผู้บริหารสูงสุดเลย แล้วก็มีเป้าหมายเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน แล้วก็ครอบคลุมทั่วทั้งองค์กรค่ะ
แนวทางที่ 2 คือการปรับปรุงเชิงกลยุทธ์ strategic improvement อันนี้คือเลือกใช้ Six Sigma กับกระบวนการหรือหน่วยธุรกิจบางส่วน ที่มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์เป็นพิเศษ หรืออาจจะมีปัญหาที่ต้องการแก้ไขเร่งด่วนก่อน
ถูกต้องค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่อาจจะใช้ทรัพยากรน้อยกว่าแบบแรก แล้วก็มุ่งเน้นไปที่การสร้างผลลัพธ์ที่วัดผลได้ ในพื้นที่เป้าหมายก่อน เพื่อสร้างความสำเร็จเบื้องต้น แล้วค่อยขยายผลต่อไปค่ะ
และแนวทางที่ 3 คือการแก้ปัญหารายจุด problem solving อันนี้คือเจาะจงไปที่ปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่เกิดขึ้นเลย ใช้เครื่องมือและแนวคิดของ Six Sigma เข้าไปแก้ไขเป็นเรื่องๆไป
ค่ะ แนวทางนี้อาจจะเริ่มต้นได้เร็วที่สุด แล้วก็เน้นการใช้เครื่องมือ Six Sigma เพื่อแก้ปัญหาที่ชัดเจน แต่ไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วยแนวทางไหนก็ตามนะคะ กระบวนการที่เป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการปรับปรุงส่วนใหญ่ภายใต้กรอบของ Six Sigma ก็คือ DMAIC ค่ะ
DMAIC มาอีกแล้ว คำนี้สำคัญจริง ๆ นะครับ มันคืออะไร ย่อมาจากอะไร แล้วก็ทำงานยังไงครับ
DMAIC นะคะ อ่านว่า D M I เป็นตัวย่อของ 5 ขั้นตอนหลักในกระบวนการแก้ปัญหาและปรับปรุงตามแนวทาง Six Sigma ค่ะ ประกอบด้วย
ครับผม
D Define คือการกำหนดปัญหาหรือว่าโอกาสในการปรับปรุงให้ชัดเจน กำหนดขอบเขตของโครงการ ตั้งเป้าหมายที่วัดผลได้ แล้วก็ระบุว่าใครคือลูกค้าที่เกี่ยวข้องและ CTQs ของพวกเขาคืออะไร
กำหนดปัญหาให้ชัด
M Measure คือการวัดประสิทธิภาพของกระบวนการในปัจจุบันค่ะ รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหาหรือ CTQs เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันจริง ๆ แล้วก็มีข้อมูลพื้นฐานหรือ baseline ไว้เปรียบเทียบ
วัดผลปัจจุบัน
Analyze คือการวิเคราะห์ข้อมูลที่รวบรวมมา เพื่อหาสาเหตุรากเหง้าหรือ root cause ของปัญหานั่นเอง หรือหาปัจจัยที่มีผลกระทบต่อ CTQs มากที่สุด ขั้นตอนนี้มักจะใช้เครื่องมือทางสถิติเข้ามาช่วยเยอะหน่อยค่ะ
วิเคราะห์หาสาเหตุ
I improve คือการพัฒนาทดสอบแล้วก็นำเสนอแนวทางแก้ไข หรือปรับปรุงเพื่อกำจัดสาเหตุของปัญหา หรือเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของกระบวนการให้บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในขั้น Define ค่ะ
ลงมือปรับปรุง
และสุดท้าย C Control คือการควบคุมกระบวนการที่ปรับปรุงแล้ว เพื่อให้มั่นใจว่าผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนั้นมันจะยั่งยืนในระยะยาว มีการกำหนดมาตรฐานใหม่ จัดทำเอกสารแล้วก็วางแผนการติดตามผลค่ะ
ควบคุมให้ยั่งยืน อ๋อ เป็นกรอบการทำงาน 5 ขั้นตอนที่เป็นระบบมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่กำหนดปัญหาไปจนถึงควบคุมให้มันอยู่ได้นาน
ประเด็นที่น่าสนใจตรงนี้คือ การมีกระบวนการที่เป็นระบบ แล้วก็มีขั้นตอนชัดเจนอย่าง DMAIC เนี่ยนะคะ มันมีประโยชน์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะเวลาที่ต้องทำงานเป็นทีมที่มาจากหลากหลายส่วนงาน หรือมีความเชี่ยวชาญต่างกัน
ใช่เลยครับทำงานเป็นทีมสำคัญมาก
ค่ะ โครงสร้าง DMAIC เนี่ย เปรียบเสมือนภาษากลาง หรือแผนที่เดินทางร่วมกัน ที่ช่วยให้ทุกคนในทีมเข้าใจตรงกันว่ากำลังทำอะไรอยู่ ขั้นตอนไหน มีเป้าหมายอะไร แล้วต้องใช้เครื่องมืออะไร ช่วยให้การทำงานร่วมกันเป็นไปอย่างมีทิศทาง มีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดความขัดแย้ง หรือความสับสนลงได้มากเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ฟังดูแล้ว Six Sigma นี่ เป็นระบบที่คิดมาอย่างรอบคอบจริง ๆ นะครับ มีทั้งปรัชญา หลักการ เครื่องมือ แล้วก็กระบวนการที่ชัดเจนมาก สรุปจากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดนะครับ Six Sigma ก็คือระบบการจัดการที่ทรงพลัง ซึ่งมุ่งเน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและข้อเท็จจริงอย่างเข้มข้น ตั้งเป้าหมายคุณภาพระดับใกล้เคียงความสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
อาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกคนในองค์กร ตั้งแต่ระดับบริหารลงมาถึงระดับปฏิบัติการเลย แล้วก็ใช้กระบวนการที่เป็นระบบอย่าง DMAIC เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ สรุปได้ดีเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร ก็คงหมายความว่าสำหรับองค์กรที่ต้องการยกระดับประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้าอย่างจริงจังเนี่ย Six Sigma เป็นแนวทางที่มีโครงสร้างชัดเจน แล้วก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมได้นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นแนวทางที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในหลาย ๆ อุตสาหกรรมเลย แต่ก็ต้องเข้าใจนะคะว่ามันไม่ใช่ยาวิเศษที่ใช้แล้วจะเห็นผลทันที
อ๋อ ไม่ใช่ยาวิเศษ
ค่ะ มันต้องอาศัยความมุ่งมั่น ความเข้าใจ การลงทุนในทรัพยากร แล้วก็การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรอย่างจริงจังด้วย ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาว่า
ครับ
จากแกนหลักข้อที่ 6 ที่เราคุยกัน การมุ่งสู่ความสมบูรณ์แบบ แต่ยอมรับความล้มเหลวได้เนี่ย องค์กรจะสร้างสมดุลที่ละเอียดอ่อนนี้ในทางปฏิบัติจริง ๆ ได้ยังไง ทำยังไงให้พนักงานกล้าที่จะทดลองและเรียนรู้จากความผิดพลาด ในขณะที่ยังคงรักษามาตรฐานระดับสูงไว้ได้
อืม เป็นคำถามที่ดีมากครับ
หรืออีกประเด็นจากแกนที่ 2 การจัดการที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและข้อเท็จจริง เราจะแน่ใจได้ยังไงคะว่า การใช้ข้อมูลอย่างเข้มข้นเนี่ย มันไม่ได้ปิดกั้นมุมมองใหม่ๆ หรือความคิดสร้างสรรค์ที่อาจจะไม่ได้มาจากตัวเลขเสมอไป แต่ก็จำเป็นต่อการปรับตัวขององค์กรในระยะยาว
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้อย่างน่าขบคิดมาก ๆ เลยครับ ชวนให้เรามอง Six Sigma ในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราวของ Six Sigma จากเอกสารที่เราได้รับมาก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน
ค่ะ
หวังว่าผู้ฟังจะได้รับความรู้และมุมมองใหม่ ๆ ไปปรับใช้กันได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ